ครับ สวัสดีครับ เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ จาก TK GOOD CAR ในช่วงเซลล์ช่วยขายรถครับ ผมเล็ก TK GOOD CAR นะครับ วันนี้มีรถสปอร์ตสวยหรูหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ มานำเสนอให้ท่านนะครับ ในราคาจากฟากฟ้าลงมาสู่ดิน ซึ่งทุกคนจับต้องได้เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผม จากค่าย Toyota Lexus อาร์ ซี สามห้าศูนย์ F Sport นะครับ เป็นรถสไตล์สปอร์ตนะครับ ในกลุ่มของ Toyota นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถนำเข้ามาสวยหรูยังไง เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ ชมนะครับ การออกแบบดีไซน์ด้านหน้านะครับ เป็นสไตล์ Diamond Grille นะครับ สวยน่าสัมผัสกับกระจังหน้า ที่ออกแบบมาตัดกับโครเมียมดูเงางามนะครับ เป็นสไตล์เฉพาะของ Lexus นะครับ สีสวยสดใสนะครับ สีขาวมุกนะครับ จากไฟ Daytime Running Sport นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มรูปแบบนะครับ สามดวง กลางสูงต่ำนะครับ และเป็นไฟอัตโนมัตินะครับ เวลาเขามืดมากก็จะเปิดเองอัตโนมัติ เวลามืดน้อยเขาก็จะปรับ เขาจะปรับเองเป็นแบบออโต้อัตโนมัตินะครับ เขาทำงานโดยการวัดจากเซ็นเซอร์หน้ารถนะครับ ตัวนั้นจะเป็นเลเซอร์หน้ารถที่วัดระยะของแสงนอกตัวรถผ่านเซ็นเซอร์หน้ากระจก ส่งต่อมาที่ไฟ เป็นรถสไตล์เอเชียที่จำหน่ายอยู่ในยุโรปนะครับผม รถคันนี้เจ้าของเก่าเขาก็ซื้อนำเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย เครื่องยนต์อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หก สูบ ขับหลังนะครับ ขับหลัง เป็นรถสปอร์ตขับหลังนะครับ เครื่องยนต์สวยหรูทนทานนะครับผม อัตราการเร่งนะครับ สิบ วินาทีไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กดไป หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วิเนี่ยไปที่ร้อย ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความแรงของรถเรียกว่ากระชากติดเบาะเลยครับผม เรามาดูที่ฝากระโปรงครับผม ตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่ผมใช้เล็กจิกไปเนี่ย จะดูว่าฝากระโปรงมีการทำมาไหมนะครับ ถ้ามันนิ่มๆอย่างเงี้ยแสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้ทำมานะครับ เป็นรอยซีลกาวเดิมแล้วก็ทำสีเทามานะครับ สติ๊กเกอร์บอก ความมาตรฐานการ อะไรต่างๆอยู่ครบแผ่นนี้ไม่มีการซื้อมาใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ตัวเนี้ย ก็ยังอยู่ครบนะครับแสดงว่า ผ่านนะครับฝากระโปรงชิ้นนี้ไม่เคยทำสีนะครับผม ส่วนความสะอาดของซอกมุมนะครับเดี๋ยวน้องๆเขาถ่ายให้ดูนะครับว่า ครับ น็อตเน็ตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่เคยถอดน็อตไม่เคยถอดน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมสีเดิม โช้คโช้คก็ยังโอเคนะครับ เบามือครับ เบามือ ขึ้นลงโอเค รถปี สองพันสิบหก นะครับนำเข้ามาถูกต้อง เดี๋ยวท้ายคลิปผม เปิดราคาท่านจะเข้าใจว่าทำไมมันถูกขนาดนี้ แล้วมันน่าเป็นเจ้าของ สำหรับรถสปอร์ต คูเป้ โอเคครับระยะนี้นะครับที่เราแบบไม่ต้องละทิ้งไปธรรมดาครับปิดได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีตำหนิหรือมีอะไรยังไงวิธีการดูรถนะครับซอกมุมนี่ต่างๆเนี้ยยางรุ่นนี้มันจะเป็นยางยางแบบว่า อัดแรงอัดเข้าไปเลยนะฮะจะแกะไม่ได้เพราะรุ่นนี้มันแนวแบบทำแบบเป็นแนวตายตัวแกะไม่ได้นะครับ แต่เราดูดูได้เราสัมผัสได้นะครับใช้มือลองไล่ดูตามจุด จุดขอบต่างๆเนี่ยตรงนี้สติ๊กเกอร์เก่ายังอยู่ขอบอยู่เนี้ยเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับกันเป็นรอยอย่างเจ้าของเดิมก็ไม่ได้แกะไปไหนนะครับ ส่วนที่สเปคการรถนะครับขอบสันประตูเนี่ยยังเดิมคม สันคมเดิมนะครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวนี้เป็นตัว รถนำเข้ามานะครับเมืองไทยน่าจะมีรุ่นนี้อยู่ก็น่าจะประมาณสิบกว่าคันแต่เป็นรถคันนี้คันเดียวที่มีหนึ่งเดียวที่ว่า เพราะเป็นรถ น้ำมันนะครับน้ำมันล้วนนะครับ น้ำมันล้วนคันเดียวเลยนะครับผมสีขาวมุก นะครับ กล้องด้านหลังนะครับฝาท้ายรุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้า แตะที่จุดเนี้ยครับ ก็จะเปิดขึ้นมาครับแต่ถ้าเป็นรีโมทก็สามารถกดเปิดได้นะครับเรามาดูข้างหลังกันครับว่าริ้วรอยเป็นไงมั่งคมสันเดิมครับสันเดิมสีไม่เคยทำนะครับ นะครับสีไม่เคยดำซอกมุมเดิมนะครับเปิดดูที่เก็บยางอะไหล่นิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนลากรถก่อนถอดล้ออุปกรณ์ ถอดล้ออะไหล่ อยู่ครบนะครับล้ออะไหล่ก็ สามารถปรับยกขึ้นเบามือเปลี่ยนง่ายไม่ไม่หนักมือนะครับเป็นล้ออะไหล่ที่ใช้ได้ชั่วคราวนะครับส่วนซอกวิธีการดูนะครับซอกมุมนะครับ ท่านจะเห็นว่าไอ้นี่ดูเหมือนเลอะเทอะนะครับอันนี้เป็นกาวนะซีลกาวจากโรงงานเวลาเวลาเหล็กเขาต่อเข้าระบบกันเนี่ยครับ เขาก็จะเอาซีลกาวเนี่ยกันสนิม กัดเคลือบกันน้ำเข้าต่างๆจะดูเหมือน เลอะเลอะเทอะๆอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือแท้เลย ถ้ารถมีการโดนท้ายมาแถวเนี้ยจะต้องรื้อทิ้งหมดแล้วก็ทำสีใหม่เราจะสังเกตก็คือจากตัวนี้แหละ นะครับจากตำหนิตัวนี้ที่ดูมันเหมือนกับเลอะเลอะเทอะๆจริงๆก็คือเป็นกาว กันสนิมของของรถใหม่นะครับผม ส่วนที่เก็บสัมภาระข้างหลังนี้ครับ ก็กว้างขวางนะครับ และสามารถเบาะสองตัวด้านนี้กดปุ่มที่ล็อกตัวนี้ก็พับออกไปได้ สามารถ ถ้าท่านจะไปตีกอล์ฟสามารถใส่ถุงกอล์ฟเข้าไปได้นะครับ สามารถพับเบาะได้ มีช่องเล็กกับช่องใหญ่ ส่วนที่เก็บตรงนี้ ก็ มีความจุอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร ก็กว้างขวางพอสมควร ใส่ถุงกอล์ฟได้ได้สองถุงนะครับ มาด้านนี้ต่อ ด้านท้ายออกแบบสีหรูนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เป็นยางของมิชลิน ตัวนี้นะครับ ยังใหม่บอกได้เลยว่าท่านใช้อีกประมาณ เจ็ดหมื่น โลแล้วค่อยเปลี่ยนก็ยังได้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ใช้ไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะครับ เอามาดูด้านประตูด้านนี้ ซอกเป็นไง โอเค ซอกสะอาดสวย นะครับ ครับปกติรถทุกคันผมจะแกะให้ดูแต่คันนี้นี่แกะไม่ได้ครับ อัดเข้ามาเลยครับ เขาจะเป็นเป็นยางที่อัดมาขอบรถ แล้วก็ทำเข้ากับขอบหลังคา ที่เป็นกำมะหยี่ คือถอดก็ถอดทั้งยวงเลย แต่ว่าเราจะสังเกตจากนี้ ถ้ารถมีการโดนมาแถบเนี้ยจะไม่เหลือน็อตเน็ตขอบเนี่ยจะไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์นี้ก็จะไม่อยู่แล้ว อันนี้สติ๊กเกอร์นี้ก็หาไม่ได้ ถ้ามันไม่อยู่เนี่ยมันก็คือ ถ้าทำมีการโดนชนมาแถวนี้จะไม่เหลือแล้วนะครับ สติ๊กเกอร์บอกระยะบอกการใช้ของตัวรถหรือระยะของการเติมลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันครับ ออกแบบดีไซน์นะครับ ไปทางแนวรถสปอร์ตเหมือนคล้ายซุปเปอร์คาร์นะครับผม ตัวนี้มันเป็นแนวมินิซุปเปอร์คาร์ด้วยกัน พลังแรงม้าก็เหลือเฟือนะครับผม ภายในออกแบบดีไซน์นั่งแบบสบาย มีเกียร์ paddle shift ขับได้ทั้งหมด แปด speed ด้วยกันนะครับ สามารถปรับโหมดการขับได้ทั้งหมด สาม speed นะครับ เป็นขับแบบสปอร์ตแบบธรรมดานะครับ หรือขับแบบออโต้ นะครับผม เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังพลังแรงม้าสูง หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับ ดูเก๋ดูสปอร์ต ดูเหมือนโบราณคลาสสิกนะครับ ปุ่มเครื่องเสียง ปุ่มการใช้การกดปรับแรงแอร์นะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัยปรับออโต้แนวสปอร์ตครับ พวงมาลัยเป็นแนวสปอร์ตนะครับ เป็น cruise control ที่พวงมาลัยนะครับผม ตัวนี้นะครับที่ผมว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะคันนี้มีอยู่คันเดียวในเมืองไทยที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน ล้วนๆนะครับหกสูบขับมันเร้าใจ ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ คือเจ้าของเก่าเนี่ยแทบจะว่าเรียกว่าซื้อมาใช้น้อยมากนะครับ เป็นรถเหมือนประดับบารมี วันนี้เราก็แบ่งๆมาให้คนได้ใช้นะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดดูว่าราคาที่ TK Good Car นำเสนอท่านมาที่เท่าไหร่นะครับผม รถใหม่น้อยสภาพดี น่าใช้ น่าจับต้องแนวสปอร์ตคูเป้สองประตูนะครับผม กับเจ้า Lexus อาร์ ซี สามห้าศูนย์ F Sport นะครับ และคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่ใช้น้ำมันล้วนนะครับผม น้ำมันล้วนมีหนึ่งเดียวนอกนั้นก็จะเป็นพวกแนวไฮบริดนะครับ วันนี้ ที เค Good Car ปรับราคามาที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ฟังอีกทีครับ เหลือ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ กับรถ Lexus F Sport อาร์ ซี สามห้าศูนย์ ท่านผู้ใดที่คิดอยากจะเป็นเจ้าของเข้ามาได้ที่ ที เค Good Car ก่อนถึงสมาคมชาวปากใต้เพียง ห้าร้อย เมตร ถ้าท่านเดินทางมาจากบางใหญ่นะครับผม เลยถนนจุดตัดเส้นบรมราชชนนีนะครับ เข้าคู่ขนานวิ่งมาประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ก็จะถึง ที เค Good Car ศูนย์รวมรถยนต์ที่มีให้ท่านเลือกร่วมๆ สองร้อย คันนะครับ มีรถราคาตั้งแต่แสนกว่าบาทจนถึง สี่ห้า ล้านบาทให้ท่านเลือกนะครับ จากรถคันนี้นะครับ มือเดียวเจ้าของเดียวใช้ไปเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ แต่ราคาณวันนี้ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนถ้าเครดิตดีนะครับ คันนี้นะครับ เราเช็คกับไฟแนนซ์ทั้งหมดที่เรามีกันอยู่ในร้าน ที เค ที่เราทำนะฮะผ่อนได้ นานถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นเองครับผม โอเคนะครับ วันนี้จากผมเซลเล็ก ที เค Good Car นะครับ ก็จะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้ท่านทุกๆอาทิตย์นะครับ วันนี้กับเจ้า Lexus อาร์ ซี สามห้าศูนย์ Sport เร้าใจ ซึ่ง หายากสุดแล้วนะครับ ท่านคิดอยากจะดูตัวจริงก็เชิญแวะมาชมเยี่ยมดู สัมผัสดูกับเจ้า อาร์ ซี สามห้าศูนย์ นะครับผม โอเคครับ วันนี้เราเล็กก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ก็ช่วยกดเป็นกำลังใจ กด แชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เซลเล็ก ที เค Good Car เพื่อนำเสนอรถดีๆในคราวต่อไปครับ ก็สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.